อุ้ยจะเจอเมื่อไหร่อ่ะ
มองหน้าหน่อยหายคิดถึงเลย
โอ้
บาย
อุ้ยรีบอ่ะอย่าเพิ่งสิเดี๋ยวบังแดดให้ นี่ นี่ไม่คิดถึงเลยเหรอ ขอเวลาแบบ ขอต่อเวลาแป๊บนึง
หนึ่งนาที
เนี่ยตรงเนี้ยว่าง ไม่ได้เจอเลยอ่ะ
ไม่ถ่ายแล้ว
อุ้ย นี่อ่านบทเหรอ
เออ
อยู่นานๆ
ปลูกต้นไม้อะไรผม กลับไปปลูกต้นไม้ก็เลยขอแว่นไป
อืม
ใส่ไหนต้องการเออโอเคขอ
รีบไป
ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน
โอ้ย
เจอกันเมื่อไหร่
วันนี้
วันนี้
แต่มึง
นี่ไง
คนจีน
ตรุษจีนไง อั่งเปาอั่งเปา
เธอจะขายฝันอีกแล้วอ่ะ
ต้นจีนด้วย
เดี๋ยวขายบัตรแจกอั่งเปา
ขายฝันอ่ะไอ้ยวันเกิดวันปีใหม่
เดี๋ยวไม่รวบรวมอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ